นะ
สวัสดีครับภาพที่ภาพที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
อันนี้อยู่ได้ อันนี้อยู่ได้
เป็นถนนพระธรรม
สามสิบคนเนี่ยหลังนี่
อ่า อ่า
ลงไปลงไปชั้นเก้าอันนี้อันนี้อยู่ได้สามสิบคน
อืม
ดูนี่ต้นไม้ใบหญ้าผมเนี่ยดูดิ พันหกร้อยไร่
พันหกร้อยไร่ต้นไม้ไม่ใช่น้อยเลย
นี่นะครับ
คุยไปคุยที่อื่นไม่ได้เขาว่าโม
หลวงพ่อเจ้า
เออ
ต้องมาดูด้วยใจ
คณะจังหวัด
ดูด้วยตา
เชียงใหม่นะครับเจ้าวัดวัดท่าตอนนะครับ
อ่า
กำลังพาพาเที่ยววัดนะครับ นี่คุยได้ทุกต้นเลยนะครับ
อ่า
ทั้งต้นไม้ทำทุกต้น
อันนี้ปีกวิเวก
เอาไปวิ่ง
เนี่ย ปีกวิเวก
อ่า
ห้องปีกวิเวก สมส่งข้าวส่งน้ำไม่ต้องพูด
โอ้โห
นี่ พัน พันหกร้อยไร่
ชมชื่น
หลวงหลวงพ่อครับตอนมานี้เขาหัวโล้นนะครับ
แม่น
โอ้โห
มีแต่ไม้ไผ่
นี่นะครับเนรมิตเขาหัวโล้นมีแต่ไม้ไผ่
เป็นต้นไม้
เป็นป่าเลย
เป็นป่า
หลวงพ่อครับปลูกอยู่กี่ปีครับ
โอ้ ปีสามสิบอ่ะ สองพันร้อยสามสิบอ่ะ
ปลูกมาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสามสิบ
สิบกว่าปี
นะครับ นี่ชั้นที่เก้านะครับ ชั้นสูงสุดนะครับแต่อยู่ยอดเขาคนละลูกกับเจดีย์นะครับ อ้าวเราจะมาเจอพระอิ่มตลอดกาลชั้นที่เก้านะครับหลวงพ่อครับทำไมชื่อพระอิ่มตลอดกาลครับ
ฮะ ว่าอุบาทไง
พระอุ้มบาท
มีบาทอยู่ไงไม่อิ่ม
อ๋
ครับ
ได้ไง
อ
นี่นะครับพระอิ่มตลอดกาลพระอุ้มบาทนะครับ นี่หลวงพ่อพา
เอาลงหน่อยไปกราบพระหน่อยไป
ครับ
ไปกราบพระแล้วถ่ายรูปหน่อย เอาเดินลงมา เดินก็ไปกราบพระแล้วแล้วถ่ายรูปหน่อยนะเราก็จะกลับรถรอ
นี่นะครับหลวงพ่อใจดีนะครับจะกลับรถรอ
กับ หลวงพ่อไปเดินขาไม่ดี
ครับ
ไปไปไปถ่ายรูปข้างบน
นี่นะครับพระอิ่มตลอดกาลนะครับ อ๋อที่นี่มีรูปปั้นสมเด็จโตด้วยนะครับสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ นี่นะครับ เป็นความตั้งใจของ หลวงพ่อเจ้าวาดวัดท่าตอนเลยนะครับ สองวันกับหนึ่งคืนที่วัดท่าตอนนะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นสุดยอดวิวทิวทัศน์ของวัดแห่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ที่เรามาจากเจดีย์ยอดนู้นนะครับยอดที่แปด นี่นะครับ เรามาจากเจดีย์อันนู้นนะครับ ตรงนี้ สุดยอดวิวเลยนะครับ นี่นะครับ นี่คือบรรยากาศของวัดท่าตอนนะครับ นี่หลวงพ่ออิ่มตลอดนะครับ ผม นี่นะครับ พระอาจารย์พูดอะไรถึงหลวงพ่อหรือความความมานะของหลวงพ่อนิดหนึ่งครับ
คือวัดท่าตอนได้ยินชื่อเสียงมานาน แล้วก็ได้ฝาก ทำบุญมาเรื่อยๆ แต่ไม่นึกเลยว่าวันนี้ได้มีโอกาสมาที่วัดแห่งนี้ แล้วก็เมื่อคืนนี้ได้สนทนากับหลวงพ่อเป็นเวลานาน จึงได้ทราบว่าหลวงพ่อนี่เป็น เป็นพระสงฆ์ที่มีการใฝ่รู้เรื่องการศึกษา เพราะการศึกษาท่านในท่านหาความรู้จัก วิชาอภิธรรมที่วัดระฆังโฆสิตาราม วิชาที่หลวงพ่อได้มาเป็นวิชาชั้นสูงเรียกว่าโลกุตระธรรม หลวงพ่ออาศัยวิชานี้วิชาเดียวในการสร้างวัด ในการสร้างบุคลากรในการสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่พันกว่าไร่เกือบสองพันไร่แห่ง
พันหกร้อยไร่
พันหกร้อยไร่ในเมืองนี้ และเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างทั้งสาธารณูปการทั้งถนนทั้งน้ำประปาทั้งการศึกษาทั้งอาชีพความเป็นอยู่แม้กระทั่งการดึงเด็กเยาวชนในละแวกนี้มาบวชเป็นพระภิกษุสามเณรเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้เด็กเหล่านี้ไปตกอยู่ภายใต้ของวงจรอุบาทคือทาสของยาเสพติดนั่นเอง เพราะตรงเนี้ย ถ้าเด็กเยาวชนถ้าไม่มาบวชจะเป็นเด็กเดินยา นี่หลวงพ่อก็เลยรักษาเด็กเยาวชนให้มาอยู่ในพระศาสนานี่คืออานิสงส์ร่มเงาของหลวงพ่อที่หลวงพ่อโตมาจากตรงนี้เกิดที่นี่แล้วก็มาพัฒนาบ้านนี้เมืองนี้จนกระทั่งเป็นถึงเจ้าคณะจังหวัดในวันในวันนี้
นี่นะครับบรรยากาศโดยรอบของวัดท่าตอนนะครับเดี๋ยวเราไม่ไม่แปลกใจนะครับที่นี่เป็นที่ราบขนาดใหญ่นะครับ ที่ มีโรงสีเยอะๆอย่างตอนที่ผมเข้ามานะครับที่นี่มีโรงสีขนาดใหญ่ พอเยอะพอสมควรนะครับนี่ ที่เห็นอยู่เป็นโค้งๆเนี่ยครับ
พ่อมายืน
ดู แม่น้ำกกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถรอหลวงพ่อเจ้าวาดเลยนะครับ นี่นะครับหลวงพ่ออิ่มตลอดนะครับเป็นชื่อที่ หลวงพ่อตั้งไว้นะครับ พ่อจะพาไปดู
นี่นี่กุฏิเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำ
นั่น
ครับ
คนไทย
ทรงไทย มาดูหน่อยมาดูหน่อย
ครับ นี่หลวงพ่อเป็นไกด์ทัวร์เองเลยนะครับ
หลวงพ่อพาเที่ยว หลวงพ่อ
อันนี้มีไฟมีน้ำประปา มี
ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
นอนได้
ครับ
ห้าสิบคน
ห้าสิบคน
หนึ่งบัตร
หนึ่งวัดเลย
หนึ่งบัตร
หนึ่งรถบัส
เออ
นี่นะครับ
มีน้ำมีไฟ มีที่ชมวิวมีสกายวอล์กเนี่ยสกายวอล์ก
มีสกายวอล์กด้วยเอา
เออดูไปดูไปถ่ายดิไปถ่ายดิ
เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ
ถ่ายสกายวอล์ก
นี่ทันสมัยกับเขาด้วยนะครับ
โอ้ทำมานานแล้ว
ที่อื่นที่หลังนะครับที่นี่มีก่อนนะครับ
โอ้เรียน เรียนที่หลังเรียนเราที่หลัง
นี่วัดนี้มีสกายวอล์กด้วยนะครับ
นี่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 
เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
ดูสกายบอกอันนี้กุฏิหลวงพ่อเจ้าคุณสมเด็จวัดปากน้ำ
ครับ นี่เป็นความตั้ง
นี่ ดูดิดูดิ อันนี้ที่พัก
นี่นะครับ
ที่พักท่านนี่ท่านรับรองท่าน
นี่นะครับ เป็นความตั้งใจ
เอาเอาไปดูดิ เอาเก้าอี้ให้นั่งได้ อันนี้ที่รับรองรับแขกด้านห้องพัก
นี่นะครับ ภาย ในห้องรับรองนะครับ นี่นะครับ
แต่หลวงพ่อไปนิพพานแล้ว
ได้รับการดูแลอย่างสะอาดสะอ้านนะครับ แม้ว่ายังไม่มีคนพักนะครับ หลวงพ่อครับ
ฮะ
นโยบายความสะอาดของวัดนี้ยังไงครับ
เป็นหนึ่ง นี่คนดูแล ทุก ที่ ต้อง สะอาด คำนี้ต้องเป็น number one
ในวัดนี้ทุกที่ต้องสะอาดห้องนงห้องตั้ง
ทุกอย่าง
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 แม้ไม่มีคนมาพัก
ไม่เคยคิดว่า โยมจะมาเมื่อไหร่ทำความสะอาดไม่มี
ครับ
เราต้องสะอาดอยู่เสมอ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่น
ก็มีโดนอ่ะวิ่งได้พอสองคน
นี่นะครับเป็นนโยบายของท่านนะครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่เคยว่าแขกมาแล้วดูแลความสะอาดไม่ใช่เลย มาแล้วนอนได้เลย
นี่นะครับ ที่ว่าพักรับรองแขกได้พันคนนี่เรื่องจริงนะครับ ตอนแรกผมก็มองว่าหลวงพ่อขี้คุย
เก้าชั้นอันนี้ห้าสิบคน
<laughs> ที่นี่ห้าสิบคน
เจดีย์แก้วร้อยคน เดี๋ยวไปดูเจดีย์แก้ว
เดี๋ยวหลวงพ่อจะพาไปดูเจดีย์แก้วอีกอันหนึ่งนะครับ
เนี่ยถึงนู้นแล้วดูดิ
ครับ
สามกิโลจากหน้าวัดผมมาเนี่ย
สามกิโล
จากหน้าวัดมานี่สามกิโล
สามกิโล ป่าไม้ที่เห็นนี่เป็นป่าไม้ของวัดหมด
หลวงพ่อปลูกทุกต้น
พระปลูกเองนะ
แม่น
โอ้โห
หลวงพ่อครับมีต้นอะไรบ้างครับ
โอ้ป่าไม้เป็นจพันทุกอย่าง
นี่นะครับ
ปลูก
ระยะสามสิบปีนะครับ
พื้นที่สีเขียว
สามสิบปี
จากที่เจ้าอดีตเจ้าวาดศึกไปแต่งงานเพราะหลวงพ่อมา นี่นะครับมาเป็นเจ้าวาดที่นี่ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าปี
แม่น
นาน
นี่ นี่นะ
มันจะถึงวันนี้
ผลของอภิธรรมล้วนๆเลยนะเนี่ย
ล้วนวิชาเดียว
วิชาเดียว
วิชาโลกุตระ วิชาเดียวโลกุตระ
แม่น โลกุตระอย่างเดียวไอ้โลกิยะนี่แค่รู้ โอ้ อย่างนี้แหละโลกุตระอย่างนี้แหละโลกิยะ เรารู้สองอย่างนี้แล้วแต่เราจะเอาข้างไหน
ใช่
เราเอาข้างโลกุตระนี่ถึงอยู่ได้มาป่านนี้ไง
เลยเป็นอย่างนี้
ครับ
อ่ะ เนี่ย
เหตุกับผล
ทำเอง
อืม
คิดเอง แต่ หลวงพ่อให้สตางค์มาที่นี่นะ ยี่สิบล้าน
ยี่สิบล้าน วัดปากน้ำ
เจ้าพระคุณสมเด็จให้ยี่สิบล้านเฉพาะชั้นเก้า
อืม
ครับ
อืม
หลวงพ่อ จ่ายเองทั้งหมด
อืม
ไม่ได้ นี่ ดูแลการก่อสร้างอย่างเดียว
การก่อสร้าง
อืม
ครับ
แต่หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จวัดปากน้ำพระสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เป็นผู้จ่ายยี่สิบล้านปีเดียว
ปีเดียวเสร็จด้วย
โอ้ป้าจอจะเอา
ปีเดียว
มีสตางค์จะเอากี่ปี
<laughs> ทำไว
นี่ พูดพูดแล้วไม่อยากไปพูดมากอะพูดแค่นี้ก็พอละเนี่ยปีเดียว
อืม
เสร็จ
หลวงหลวงพ่อครับในในนี้มี ศาสนาอื่นไหมครับ
ฮะมี
ในนี้มีอะไรบ้างครับ
มีทุกศาสนา
อืม
หนึ่ง
ครับ
คริสต์
อืม
คริสต์
สองอิสลาม
สองอิสลาม
เชื่อไหมว่าพวกเราไม่ทะเลาะกันเลย
นั่น
ครับ
มีงานบุญเหรออิสลามมาช่วย
นั่น
มีงาน
คริสต์
อิสลามเหรอ
พุทธไปช่วย
เราไปช่วยเราไปช่วย นี่อิสลามมา
อืม
ผมบอกกับ แม่ ผมอยู่โรงพยาบาลกับ
อืม
อิสลามนะ เขามาบอกแต่หลวงพ่อนี่พูดว่า
เหมือนภาพวาด
ใครป่วยให้มาบอก
นะเหมือนภาพวาดเลย
อืม
เป็นหน้าที่ของ ไวยาวัจกรหรือคณะกรรมการวัด
อืม
ถ้าไม่บอกถือว่าผิด
อืม
กฎ หลวงพ่อเขามาบอก
อืม
บอกกับ แม่ผมอยู่ โรงพยาบาลครับอิสลาม
อืม
โอ้ไปโอ้โหนี่
มี
ถามว่าเป็นยั
คืนที่สองพรุ่งนี้พรุ่ง
จำหลวงพ่อได้ไหม
อืม
โอ้จำได้ชื่ออะไรเขาบอกได้นะอิสลามอ่ะ
โอ้โห อ่า
พระเทพมังคลาจารย์
อืม
แค่พูดอย่างนี้ ว่าจำชื่อหลวงพ่อได้อ่ะอิสลามอ่ะจำชื่อหลวงพ่อได้
ครับ ชื่นใจเลยเนี่ย
พระเทพมังคลาจารย์แค่พระเทพมังคลาจารย์ไปห้าพัน
น่า
เอาสตางค์ไปใช้ ห้าพันผมนะ
น่า
อันนี้อันนี้มีหลักฐาน
อ่า
อยู่มาอาทิตย์หนึ่ง เขารายงานนะหลวงพ่อครับ ทำไม แม่ผมไปสวรรค์แล้วครับไปอยู่กับพระอัลเลาะห์แล้วครับ <laughs> มึงจะทำงานที่วัด
อืม อ่า
อิสลามเขาไม่ให้ข้ามคืนครับ
อ่า
เขาให้เผาไม่ให้เผาเขาให้ฝังบันนี้แหละครับ ผม
อ่า
ให้สตางค์อีก หนึ่งหมื่นบาท
อืม
นี่ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ศาสนาเราไม่ใช่ เราเนี่ย มันเป็นพี่น้องกัน
อืม
การจะนับถือศาสนาไหนก็ดีแต่ขอให้ จริง
ครับ
ต่อ
ให้เป็นคนดี
ศาสนาของตัวเองที่นับถือ หลวงพ่อไม่เคยรังเกียจทุกศาสนา มาหาผม พวกอิสลามนะ
อ่า
มาก็คุยต้นอย่างนี้ เชื่อไหมว่าผมพูดนะ ลูกอิสลามอ่ะมาบวชเณร
โอ้โห
ผมว่าไม่น่าจะมีที่ไหนนะมีที่วัดท่านผมมีหลักฐาน
อ่า อืม
เด็กวัด กับเด็ก
อ่า
อิสลามอ่ะมันมาเล่นกันเด็ก
เล่นกัน
พอผมบวชภาคฤดูร้อน มันมาหาผมอ่ะหลวงพ่อครับ
อืม
ผมบวชกับเขาได้ไหม
นั่นนั่น บวชตามเพื่อน
เฮ้ยไอ้นี่เธอเธอไปถามแม่เธอก่อนนะ
เออ
เดี๋ยวกูจะโดนด่านะ
<laughs>
เดี๋ยวหาว่ากูชวนนะกูไม่ได้ชวนมึงมึงจะบวชคนเดียวอ่ะ
เออ
มันไปหาแม่มันนะ
อ่า
มันไปหาแม่มาลูกจะบวชได้ไหมเออแม่มันก็ดีดีนะแต่ผมอะไม่น่าเชื่อว่า
อ่า อืม
อันนี้มันเป็นสิทธิของลูกแหละแม่ให้ลูกบวชไม่ได้
อ่า
แม่ก็จะถูกเขาว่าว่าทำไมให้ลูกไปบวช
อืม อืมอืม
แต่ถ้าลูกจะบวช ลูกตัดสินใจลูกเองว่าลูกบวชได้
อืม อืม
มันมาบวชภาคฤดูร้อนกับผมมาหนึ่งเดือน
น่า น่า นาน
มีหลักฐาน
นาน
ผมนะ ลูกอิสลามมาบวชเป็นสามเณรภาคฤดูร้อนหนึ่งเดือน
อืมเป็นสามเณร นาน
ป้าตัวมันมาบวชแต่งตัว เดินนะเดินนะ
อืม
มันมาบวชได้สามงานแม่มันอยู่เป็นโตมาทำไม
เนี่ยเฮีย
หิ้ว
ฮิวอินโดมาถวายลูก
มาถวายลูกโอ้ลูกก็บอกว่าโอ้สปีติโยมันต้องได้สปีติโยสาธุ ผมอะ พูดแล้วก็แต่พูดในที่ที่เท่านั้นเพราะมีหลักฐาน
ครับ
อืม
แต่ไม่พูดที่อื่นเขาหาว่าโม ว่ามีที่ไหน
อืม
ที่ลูกอิสลามมาบวชเป็นสามเณรพักร้อน
อืม
ครับ
ทำไมแม่มัน
อืม
ให้ลูกมัน พูดว่าเป็นสิทธิของลูก
อืม
ผมเนี่ยอุปถัมภ์ อย่างที่พูดเนี่ย
อืม
ไม่ว่าศาสนาไหน เราไม่รังเกียจ
อืม
อิสลามนะ บอกหนูไม่สบาย
อืม
มีสตางค์หรือเปล่า
อืม อืม
โอ้หนูเดือดร้อนมันไม่มีสตางค์มึงจะเอากี่บาทกูจะช่วยอ่าเนี่ย
อืม อืม อืมอืม อืม
ไม่ใช่ศาสนาเราผมมาเกแจก
ใช่
ผมให้ ไปดูแลรักษาตัวเอง
อืม
จากผมนะ ทำไมมีประโยชน์เกื้อกูลต่อกันอย่างเงี้ย
อืม
ทำไมเขาไม่ให้ลูกเขามา
อืม
เขาจะห้ามก็ได้
อืม
แต่เขาไม่ห้าม เขาว่าเป็น
ให้ให้ลูกตามใจตัดสินใจเอง
สิทธิของลูกนะแม่ให้บวชไปได้ลูกจะบวชก็บวชไปดิ
อ่า
แม่ไม่เกี่ยว มันมาบวชเขาก็ไม่มีใครว่า
อ่า นั่น นั่น
ไม่มีใครว่า บาด่าผมก็ไม่ด่าด่าแม่มันก็ไม่เพราะเรามีประโยชน์เกื้อกูล
ก็ไม่ได้ ครับ เนี่ยความเกื้อกูล
ป่วยผมก็ยังให้สตางค์ตายผมก็ยังช่วยท่าน
อ่า
ศาสนานั้น ให้คนเป็นคนดีแต่ขอถือให้จริง
อืม อืม
นั่นแหละ คือ คุณ
อืม
ของพระศาสนา มันอยู่ที่ว่าจริงหรือเปล่า ผม ไม่รังเกียจทุกศาสนา
อืม
พูดแล้วเหมือนคุยนะ
ครับผม
ฮะ ไม่ไหม
ว่าผมก็ทำจริง ให้จริง
<laughs> พูดแล้วเหมือนให้
ดูแลจริง
ป่วย ไปเยี่ยมตายช่วย
อ่า
ที่ไหนไม่ใช่ช่วยน้อยนะ
ครับ
เป็นมือ
อ่า
จำหลวงพ่อได้ไหมพระเทพมังคลาจารย์ได้ห้าพันเลย เจ็ดวัน ไปอยู่กับพระอัลเลาะห์แล้วให้อีกหมื่นหนึ่ง
เหมือน
มันมีที่ไหนอ่ะ
ครับอืม
เอาเราช่วยเพื่ออะไร
ครับ
เนี่ย
เนี่ยไทยร่มเย็น
เราทำความดีเพื่อความดี
อ่ะ
ไม่ใช่ทำความดีเพื่อเขายกย่อง
ครับ
ไม่ใช่ทำเพื่อเพื่อยักได้ยศถาบรรดาศักดิ์ทำความดี พูดความดีเนี่ยเขาเรียกว่าโลกุตตรธรรม <laughs> โลกจบแล้วไป
นี่นะครับ
ฮะโอ้วันนี้จะไปหาเรื่อง
คือ ธรรมะง่ายๆธรรมะ
ไอ้พวก
ธรรมะง่ายๆธรรมะง่ายๆ
ง่ายๆธรรมะง่ายๆนะครับ
ไปไป
เอวังด้วยประการราชนี้เดี๋ยวเราจะ
ไป ไปไปดูไปเหยียบไอ้เจดีย์ผมหน่อย
อ่า
ครับ นี่นะครับ
โอ้เป็นไปได้ยังไงฮะ
สกายวอล์กหลวงพ่อทำมานานแล้วนะครับ
ฮะ ฮะ โอ้ยโอ้ยก็ปีสี่สี่แปดอะ
นี่ ทำมาตั้งแต่ปีสี่แปด
สี่แปด
เกือบยี่สิบปีที่แล้วนะครับ
ฮะ สกายวอล์ก
นี่
หลวงพ่อใจ
โอ้
หลวงพ่อใจนี่หลวงพ่อว่าอย่างนี้ นี่ ทำ ผมทำ
ยาวไปถึงไหนครับหลวงพ่อ
สองกิโล สองกิโล
เนี่ยสกายวอล์กของหลวงพ่อสองกิโล
สองกิโลลงไปถึงน้ำ
อ่ะ
มีเรือ
โอ้โห
มีเรือสำเภาอยู่กลาง
โอ้โห
อยากไปเที่ยวไหมอยากไปไหมสองกิโล
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังต้องมาอยู่สักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
เออ
อ่านั่นแหละต้องอย่างนั้น
วันวันหลังต้องต้องนั่งรถมาเองนะครับสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ
เออ เอ้ย เอ้ยไม่เอาสองกิโลไม่เอายอมแพ้เลย แต่หลวงพ่อ ไปเดินได้สองกิโลเลย
โอ้โห
หลวงพ่อนะ
ครับ
หลวงพ่อสมเด็จนะ
โอ้โห
เดินฉลองเลยสองกิโล
โอ้โห
อ้าวไหนมา นี่ ไม่พาไปแข็งแรง
นี่ครับเดี๋ยวเราจะไป
พระธาตุ
พระเจ้าเจดีย์นะครับ
เออ
เจดีย์แก้ว
ขอไปเหยียบหน่อย เนี่ยนอนได้หมดเนี่ยเห็นไหม ที่นอนน่ะเห็นไหม
ข้างล่างเป็นที่นอนนะครับ
เป็นที่นอนหมดห้าสิบคน
หลวงพ่อน่าจะอยู่สักร้อยห้าสิบปีหรือสองร้อยปีนะ
โอ้ ขอให้อยู่ได้กี่ปีก็อยู่ไปแล้ว
นี่นะครับ
ฮะ
นี่นะครับ เป็นมหามงคลอย่างยิ่งนะครับทางช่องได้มาทำเรื่องของ หลวงพ่อวัดท่าตอน นี่นะครับ
ดูดิเนี่ยสะอาดขนาดไหนเนี่ย
นี่นะครับ
หาจัดการเนี่ยมีคนดูแล
สมเด็จพระโลกนาถนาศาสดาจารย์
เออ
จตุ
นี่เนี่ยดูดินี่
พิพร
ดูดิ
ใครตั้งชื่อครับหลวงพ่อ
ฮะ
ใครตั้งชื่อนี้ให้ครับ
ก็สมเจ้าคุณสมเด็จ
อ๋อนี่เจ้าพระคุณสมเด็จนะครับ พระมหารัชมังคลาจารย์นะครับ อดีตเจ้าอาวาสนี่ท่าน ตอนสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับท่านชอบมาตรวจงานทางภาคเหนือนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปรถคันนี้เหมือนเดิมนะครับ